เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวดารณี พุทธจันหอม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนกบินวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ปราจีนบุรี นครนายก ดิฉันรับหน้าที่ในการสอนรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และ รายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพฟิสิกส์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จะเห็นว่าในโลกปัจจุบันวิทยาศาสตร์ได้มีบทบาทสำคัญ มีส่วนช่วยในการสร้างและพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆในการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้น หลักสูตรการเรียนการสอนได้มีการปรับให้มีความสอดคล้องกับโลกและ ทันกับเทคโนโลยี รวมถึงปรับให้เข้ากับสภาพของผู้เรียน ให้นักเรียนได้รับความรู้ เกิดทักษะต่างๆ เกิดการพัฒนาตนเองตามวัย เน้นให้นำความรู้ไปเชื่อมโยง ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีสมรรถนะที่สำคัญ และมีจุดเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากประสบการณ์ที่ดิฉัน ได้ทำการสอนในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เอ่อ มาเป็นเวลา สิบ ปี ในการสอนครั้งนี้ทำให้ดิฉันมีทักษะการสอนที่ช่วยในการพัฒนาตนเอง โดยโรงเรียนของเราได้มีการประชุม พี แอล ซี เพื่อพูดคุยถึงสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของแต่ละห้องเรียนนะ แล้วก็พบว่า ในส่วนเนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในเรื่องของการหาแรงลัพธ์ ในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่ง ซึ่งเป็นเนื้อหาพื้นฐานนะ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการพัฒนาความรู้ ให้อยู่ในระดับที่สูงต่อไปนะ แล้วก็ เป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับเนื้อหาอื่นๆในการเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การหาแรงแล้วก็กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันต่อไปนะ ซึ่ง เกี่ยวกับบริบทของ รายวิชาฟิสิกส์เนี่ย ก็เป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างยากนะ จึงส่งผลทำให้ผู้เรียนเนี่ย ขาดสมรรถนะบางข้อ แล้วก็ขาดจุดเน้นสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเนี่ยบางข้อ เช่น ทักษะการคิด ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการมีส่วนร่วม ทักษะ การทำงานร่วมกัน แล้วก็ ทักษะความกระตือรือร้นในการที่จะเรียนรู้นะ และ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้วยสถานการณ์โควิดนะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะ ก็ได้มีการจัดการเรียนการสอน ผ่านรูปแบบออนไลน์นะ จะพบว่า ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ อุปสรรค อย่างมากในการจัดการเรียนการสอน เอ่อ อย่างเนื้อหา เกี่ยวกับ การหาแรงลัพธ์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่ เอ่อทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถอธิบายแล้วก็ เชื่อมโยงเนื้อหา เกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์ได้นะ ด้วยสภาพปัญหานะ ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ดิฉันเนี่ยค่ะได้คิดริเริ่มที่จะพัฒนานะ ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนจากวิธีการเดิมนะ มาเป็นการสอนแบบ Active Learning นะ โดยเน้นให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมกับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มากที่สุดนะ แล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัตินะ มีการใช้สื่อเทคโนโลยี มีการระดมช่วยเหลือ การมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะ โดยที่ตัวของครูผู้สอนเนี่ย จะลดบทบาทลงนะ เป็นเพียง คนที่คอยดูแลนักเรียน ช่วยเหลือนักเรียนเมื่อนักเรียนเกิดปัญหา หรือช่วยเหลือนักเรียนที่ เรียนไม่ทันเพื่อนนะ แล้วก็มีการเพิ่มบทบาทให้กับนักเรียนได้มี ส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น มีการออกแบบแล้วก็มีการสร้างสถานการณ์ในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนในรูปแบบ ออนไซต์แล้วก็รูปแบบออนไลน์นะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆนะ ในการนี้ดิฉันเนี่ยก็จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยที่ดิฉันเนี่ยค่ะเริ่มจากการนำสภาพปัญหาเนี่ยนะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็ เริ่มเขียนแผนจัดการเรียนรู้นะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็นำแผนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้นะไปขอคำแนะนำจากคุณครูในกลุ่มสาระในลักษณะ พี แอล ซี นะ พอหลังจากนั้นดิฉันได้ รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับข้อเสนอแนะจากคุณครูภายในกลุ่มสาระ ดิฉันก็นำข้อมูลในส่วนนี้มาปรับแก้ แผนการจัดการเรียนรู้นะ ให้ เอ่อสามารถ นำไปใช้ในการสอน ได้จริงนะ สำหรับสื่อการสอนที่ดิฉันนะ ได้เริ่มนำมา ใช้นะก็คือเป็นการนำโปรแกรมนะ Simulation เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะ แล้วก็มีการบันทึกคลิปการสอนนะคะโดยวิธีการสืบเสาะหาความรู้นะคะหรือที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ เอ่อ ในรูปแบบของ ห้า อี นั่นเองนะ ซึ่งวิธีการสอน นี้นะคะก็เป็นรูปแบบวิธีการสอนที่ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างประสบการณ์โดยตรงนะแล้วก็แสวงหาความรู้แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเองโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะซึ่งเราเนี่ยก็เป็นแค่ ผู้อำนวยความสะดวกให้กับเขานั่นเองนะแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยค่ะศึกษาค้นพบความรู้แล้วก็แก้ปัญหาด้วยตนเองนะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้นะซึ่งกระบวนการนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะโดยที่ขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นการสร้างความสนใจนะขั้นตอนที่สองก็จะเป็นขั้นสำรวจแล้วก็ค้นหานะสำหรับขั้นตอนนี้นักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้นะ ก็คือมีการออกแบบแล้วก็สร้างสถานการณ์นะมีการทำการทดลองนะผ่านโปรแกรม Simulation นะ อ่า แล้วขั้นตอนที่สามเนี่ยจะเป็นขั้นของการอธิบายแล้วก็ลงข้อสรุปนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นักเรียนเนี่ยค่ะจะได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะแล้วก็ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นขั้นของเอ่อการขยายความรู้นะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขั้นของการประเมินผลนะสำหรับขั้นตอนนี้จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะทำใบงานแล้วก็มีการวัดแล้วก็ประเมินผลในคาบนะคะ ให้ตรงตาม ผลการเรียนรู้แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้นะโดยที่เราก็พิจารณาจากพฤติกรรมของนักเรียนในชั้นเรียนนะการทำงานกลุ่มการทำใบกิจกรรมการทำใบงานการส่งงานนะ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการตรงนี้นะทางดิฉันเนี่ยค่ะก็จะนำไปสู่การอธิบาย ให้นักเรียนเนี่ยค่ะสามารถนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้นะ เราจะเห็นว่ากระบวนการสืบเสาะห้าขั้นตอนนี้ ก็เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ก็เชื่อว่านะการเรียนรู้นั้น เป็นการเรียนรู้ที่เกิดภายในตัวผู้เรียนนะก็คือนักเรียนเนี่ยเป็นผู้สร้างความรู้ด้วยตนเองนะ แล้วก็นักเรียนเกิดทักษะมีการพัฒนาตามผลการเรียนรู้แล้วก็จุดประสงค์ ได้นะที่สำคัญเลยนักเรียนก็จะมีเจตคติที่ดี ต่อรายวิชาฟิสิกส์นะคะแล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนเนื้อหาต่อไปได้อย่างมีความสุขนะดังนั้น กระบวนการจัดการเรียนรู้การหาแรงลัพธ์ ผ่านโปรแกรม Simulation เนี่ยค่ะ ก็เป็นอีก เอ่อ วิธีหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้นะคะสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีค่ะ